ทุกคนคือว่าตอนนี้เราจะมากินไก่ เราเห็นไก่น่ากินมาก ไม้ละเท่าไหร่ครับเนี่ย
สิบบาทครับผม
แต่อันนี้ติดมัน
เฮ้ยอันนี้น่ากิน
เชื่อปะ
ยังไม่สุกเลย
เออผมครับ ทุกคนดู ฉันบอกเลยว่า อร่อยมาก อื้อหือ คนเข้ามาก เข้ากับแตงกวามาก ทนดู อืม ถ้าได้น้ำพริกปลาร้าหรือว่าน้ำพริกปลาทูนะทนสุดยอด อืม เออจริงด้วย ทุกคนดูลุงกินน้ำ ยังไงก็สวัสดีทุกคนตอนเช้าก็ด้วยผมทุกคน สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักกันทุกคนตอนเช้าเนี่ยผมทุกคนคือว่าอากาศดีมากๆ ลมเย็นสบายมากทุกคนดู ด้านหน้าเรามีต้นมะพร้าว มีต้นมะม่วงต้นลำไยอะไรเยอะมากเลย อุดมสมบูรณ์มากที่นี่ ทุกคน เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินอีกแล้วครับผมทุกคน ทุกคนคือว่าตอนนี้เราจะมากินไก่ เราเห็นไก่น่ากินมาก ไม้ละเท่าไหร่ครับเนี่ย
สิบบาทครับผม
โอ้โห เธอเอาไก่ใหญ่ปะ
อันนี้น่า
อืมเอาปลาปะ เอาเอา
กินไปวันละ
เนี่ย เธอเอาอีกไหม
สี่เลย
เธอเอาอีกไหม
เอาเลยกินเลย
หกเยอะมากเลยเนี่ย
เยอะเลย ข้าวเหนียวเท่าไหร่
หกสิบข้าวเหนียว ขายยังไงครับ
ขายถุงละสิบบาท
สิบบาทครับผมสิบบาท
อ๋อ ข้าวเหนียวสามสิบบาท
อันไหนบ้างเป็น
เนี่ย หนึ่งสอง
โอ้กินหมดนะ
เออเดี๋ยวช่วยกันกิน เพราะมันหิวตอนเช้าไงเอาไว้กินตอนเที่ยงก็ได้
ตัวเองหิว
เออ เท่าไหร่ครับ
หกสิบเก้าสิบบาท
นี่ครับ
ถ้ามีส้มตำด้วยนะเนาะ
โอ้ยส้มตำเดี๋ยวไว้กินตอนเช้า วันนี้มันยังไม่อยากกินส้มตำตอนเช้า
เราจะกินอะไร
เดี๋ยวส้มตำไว้กินตอนเย็นก็ได้ เปิดตอนเย็นเราซื้อกิน แต่อันนี้ติดมัน
เฮ้ยอันนี้น่ากิน
เชื่อปะ
ยังไม่สุกเลย
เออ เดี๋ยวไว้รอบหลังก็ได้ เดี๋ยวหลังเขาไป
ไม่มีส้มตำด้วย
อืม อืมหอมข้าวเหนียว โอ้บึ้มบึ้มบึ้มบัมซัมบี้แน่นๆ โอเค
หมูไปไหนไม่รู้
ขอบคุณครับ ทุกคนดู ฉันบอกเลยว่า อร่อยมาก ทุกคนคือว่าตอนนี้เราซื้อกาแฟนะเพราะว่า แต่ซื้อมาสองอันนะของอีน้องอันนึงแล้วก็ผมอันนึงอันนี้ผมไว้กินตอนเที่ยง อันนี้ผมจะกิน กินช่วงเช้าเช้าสักหน่อยเติมพลัง ไป ฉันเห็นหมาหมาเมื่อกี้มันใส่ ไป เดี๋ยวผมจะชิมกาแฟให้ทุกคนได้รับชมกันเลยเฮ้ยล่วง เราต้องเก็บ อย่างถ้าผมบอกเบอร์ดี้ผมเนี่ยเบอร์ดี้ผมไว้กินตอนกลางวันนะ แล้วก็นี่ ถ้าหวานมากเป็นของเธอใช่ปะ
อืม
ถ้าขม
จริงป่ะ
เฮ้ยอันนี้ขม ถูกแล้วของฉัน
เห็นไหม
สดชื่น เดี๋ยวเราไปกินข้าวกัน หิวข้าว
ดูไก่เราอย่างเดียว
ทุกคน คือว่าวันนี้เราได้ซื้อไก่มานะ ไก่กับข้าวเหนียวร้อนๆผมบอกเลยว่า สุดยอดอร่อยมาก ผงชูรส นี่ทุกคน ช้อนคนหน่อย พริกผงใส่แล้ว อืม พริกผงใส่นิด ไม่มีน้ำมะนาวครับผมตัวไม่มีมะนาว พริกผงน้ำปลา ผงชูรสทุกคน นี่ทุกคน แล้วก็จานร้อน โอ้แก้วลวง ไก่โอ้โหไก่อย่างเยอะ พระเจ้า ซื้อมาอย่างเยอะเลยทุกคน ผมก็ ไว้กินตอนเที่ยงนะ ข้าวเหนียว โอ้โหทุกคนดูไก่กับข้าวเหนียวแซ่บๆครับผมทุกคน เดี๋ยวเอาที่ล้างมือมาไว้ล้าง อืม นี่ ที่ล้างมือพร้อม อืม ไม่มีถาดใส่ อันนี้ไว้ใส่กระดูก อุ้ยอุ้ยโทษ โอ้ ยังไงก็กราบสวัสดีพี่น้องพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักกันทุกคนอีกรอบหนึ่งกันด้วยผมทุกคน ยังไงผมต้อง กราบขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์แล้วก็กดติดตามผมด้วยผมทุกคนนี่ ผมมันช่วงนี้ผมจะไม่ได้ทำกับข้าวให้ทุกคนได้ดูกันนะทุกคนดูนี่ ผมซื้อไก่ย่างเมื่อตอนเช้าผมทุกคน ทุกคนรู้ป่ะผมไปซื้อตั้งแต่หกโมงแต่ผมเพิ่งมากินตอนประมาณเก้าโมงเนี่ยทุกคนคือว่าผมอิ่มกาแฟมากผมกินกาแฟแล้วอิ่มทุกคนจุกท้องเลยอะ หรือว่ารอเวลาอีกนิดนึงให้มันย่อยก่อนเดี๋ยวเราค่อยมากินข้าว ตอนแรกผมหิวข้าวมากแบบว่าอยากกินข้าว แต่พอดีกินกาแฟแล้วอิ่ม ทนทุกใครเนี่ย ไก่ย่างครับผมทน ไม่ได้ซื้ออะไรเลยวันนี้ โอ้ซื้อมาอย่างเยอะ ผมจะไว้กินตอนเที่ยงอ่ะ อืม ตอนเที่ยงแล้วก็กินแค่นี้ก็อิ่มแล้วโอ้โหเยอะมากเลยเนี่ยทุกคน โหแบบว่าไหม้มากเลยทุกคนดูดำเลยอ่ะ กินเลย ทุกคนกินข้าวด้วยกันนะครับผม ข้าวเหนียววันนี้กินข้าวเหนียวแซ่บๆ ไก่ย่าง ทุกคน ทุกดู นี่ทุกคน ผักเหลือจากเมื่อวานนะทุกคนเนี่ย ทุกดู แตงกวาแซ่บๆ ถ้ามีมะนาวแล้วจะแซ่บกว่านี้ ทุกคนผมกินเละเทะยังไงก็ต้องกราบขอโทษทุกคนด้วยนะครับ ไข่ครับมันแกะยากมากทุกคน วันแรกผมเห็นไม่ใช่ผมเห็นตอนแรกแล้ว ก็เลยอีกวันหนึ่งผมยังไม่ซื้อนะ มาวันหนึ่งเพิ่งไปซื้อ อืม กลิ่นมันหอมทุกคน มันหอมแบบว่าเย้ายวนใจมากเลย มันทั้งนั้น มันเน้นๆ ทุกคนดู อืม คนเข้ามากเข้ากับแตงกวามาก ทนดู อืม อือหือ ผมได้ทำการซื้อโต๊ะใหม่นะผมทุกคนเนี่ย ซื้อโต๊ะให้น้องใหม่เลยอันหนึ่ง อือหือ เพราะว่าโต๊ะของน้องเก่ามาก แตงกวาเข้ามาก ถั่วพู ถ้าได้น้ำพริกปลาร้าหรือว่าน้ำพริกปลาทูนะทนสุดยอด โหทุกคนดูเนี่ย ไก่กระดูกติดกระดูกครับผมทุกคน อือหือ อืม มันหยุดกินไม่ได้มันเริ่มอร่อยมากเลยอะ มันอร่อยแล้วมันฟิน ทำเรากินเพลินเลยทีนี้ทุกคน แล้วมันแค่กระดูกเพลินด้วยไง ไก่แบบเนี้ยเหมือนว่าเราแค่กระดูกแล้วมันเพลินมากทุกคน เนี่ยดูดิทำไมเรารู้สึกว่าแงะกระดูกแล้วมันแค่แค่อะไรเนี่ย ฟิน อร่อย ถึงเนื้อไม่ค่อยมี แต่มันก็ อร่อย เนี่ยฟินอะ ในการแคะ หืม อืม เนี่ย อื้อหือ พาทุกคนมาดูผมแค่กระดูกซะงั้น อืม อืม โอ้มดมาจากไหนเนี่ย ยังไงทุกคนที่มารับชมผมก็ขอให้กินข้าวกันอย่างอร่อยๆด้วยผมทุกคนแล้วก็ แล้วก็จะได้มีแรงเยอะๆแล้วก็ตั้งใจทำงานเพราะว่าถ้าใครยังไม่หยุด ยังไม่หยุดงานก็ยังไงก็ตั้งใจทำงานสู้ๆกันด้วยผมทุกคนก็อีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็จะหยุดปีใหม่กันแล้วเดี๋ยวจะพักผ่อนยาวๆกันแล้วผมทุกคน อืม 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 นี่จะกระดูก ไก่ไม่ค่อยมีเนื้อก็มันฟินตรงนี้แหละตรงที่เราแคะกระดูกครับผมทุกคน แคะกระดูกเพื่อจะเอาเนื้อ อืม มาละสิบบาทเลยนะทุกคน ได้เยอะด้วย อือหือ อือหือ มือเละไปแล้ว มือเละตุ้มเป๊ะ อือหือทุกคน โอ้ทุกคนอร่อย แค่กระดูกอร่อยอร่อย คนนี้เรากินไปกี่ไม้เนี่ย เนี่ย สามไม้แล้วเนี่ยกับตัวนี้ มันเห็นเขาย่างแล้วก็ มันหอมมากขี่รถผ่านทุกคน หอมเย้ายวนใจจริงๆ อืม อืม ผมเปลี่ยนเสื้อกันหนาวออกแล้วผมทุกคนเพราะว่า แต่ตอนเช้ามันหนาวทุกคนมันเย็นมาก ผมก็เลยใส่ อื้อหือ อื้อหือ ทน โอ้โหนี่เนื้อ อื้อหือ ผมเอาข้าวเหนียวเกี่ยวอ๋อสามห่อเอง อร่อย กินได้ไม่หยุดเลยดูผมแค่ไม่หยุดเลยทุกคน เฮ้ยทุกคนเขาหมักได้ดีนะกลมๆ อืม อืมร่วง คน อร่อย ทุกคนคือว่า ทุกคนที่เข้ามาคอมเมนต์อ่ะผมอ่านทุกคอมเมนต์เลยผมทุกคนผมต้องขอบคุณมากที่เข้ามาคอมเมนต์แล้วก็ให้กำลังใจผมมากๆครับผมทุกคนแล้วก็ มีคนแนะนำให้ผมทำของหวานนะผมทุกคนเดี๋ยวผมมีเวลาเดี๋ยวผมจะลองทำนะผมทุกคนเพราะว่าผมไม่เคยทำของหวานเลยผมทุกคนผมเคยเห็นแต่ ยายผมทำแต่แกทำได้อร่อยมากแต่ผมยังไม่เคยลองทำเลยนะผมทุกคน เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวผมจะลองทำ ของหวานนะผมทุกคน เพราะน้องอยากเห็นผมทำของหวานมากๆ เดี๋ยวมีเวลาผมจะทำให้ทุกคนได้รับชมนะผมทุกคน ทุกคน แค่นี้พอแล้ว สุดยอด ทุกคนยังไงเดี๋ยวผมจะลาไปก่อนผมทุกคนยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามพวกเราด้วยผมทุกคนช่วยเป็นกำลังใจผมกันด้วยผมทุกคนขอบคุณมากๆขอให้ทุกคน ขับรถอย่างปลอดภัยแล้วก็เที่ยวอย่างมีความสุขนะผมทุกคนจะปีใหม่แล้วนะผมทุกคนยังไงก็ เดินทาง ปลอดภัยโดยสวัสดิภาพแล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็รุ่งเรืองแล้วก็ชีวิตแฮปปี้ทุกๆวันนะผมทุกคนสาธุ อิ่มมาก ก็ถึงเวลาที่เราต้องเก็บแล้วเนี่ยทุกคน เก็บล้างจานล้างถ้วย อึ๊บ